เรื่องราวของแก๊งผีปอบล้อมเมืองเปิบคนในหมู่บ้าน ในวันที่ไร้แสงอาทิตย์ถึง 30 คืนติดต่อกัน ท่ามกลางความเหน็บหนาวหิมะปกคลุมสูงแห่ง阿拉สก้ามีชายคนหนึ่งกำลังเดินมุ่งหน้าจะเข้าเมือง วันสุดท้ายก่อนสิ้นแสงอาทิตย์มืดลง ความมืดมิดจะยาวนานไปถึง 30 วันจากนี้ ตัดภาพมาที่เจ้าหน้าที่ตำรวจสองนายกำลังมาดูกองเผาไหม้อะไรบางอย่างนอกเมือง ซึ่งจะเห็นว่ามีรอยเท้ามาหยุดที่กองไหม้ตรงนี้ด้วย คาดว่าน่าจะเป็นศพของชายต้นเรื่องที่โดนเผาไหม้นั่นเอง ต่อมาในหมู่บ้าน阿拉สก้าแห่งหนึ่ง ผู้คนกำลังจะกลับเข้าบ้านเตรียมพร้อมความมืดมิดใน 30 วัน หมาในหมู่บ้านกำลังเห่าหอนแล้วก็ดังเอ่งเอ่งสิ้นเสียงไปด้วยคมมีดที่อาบเลือด มีใครบางคนมาฆ่าหมาลากเลือดหมดทั้งคอกนั่นเอง ตัดภาพมาที่นางเอกฟันสวยของเรา ขณะที่เธอขับรถมานั้นก็ได้เจออุบัติเหตุรถชน อีเหี้ยมึงก็ชนโหดเกิน ต่อมาเธอก็ได้โทรไปหาพระเอกหน้าหล่อเพื่อไปขอความช่วยเหลือ ให้ไปส่งที่สนามบินให้หน่อยเพราะรถเธอถูกชน พระเอกหน้าหล่อก็ไม่อยากจะไปส่งเท่าไหร่ เหมือนทั้งสองกำลังงอนกันอยู่ พระเอกเลยบอกว่าเดี๋ยวให้เพื่อนเขาไปส่ง เพราะเขาจะไปทำธุระในเมือง ตอนนี้ค่ำคืนแรกอันยาวนานได้เข้ามาสู่หมู่บ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้ว พระเอกหน้าหล่อเขาเป็นตำรวจประจำที่นี่ได้มาสืบเรื่องหมาของชาวบ้านโดนฆ่าตายหมด โดยไม่ทราบสาเหตุ ตัดภาพต่อมาเพื่อนพระเอกหน้าหล่อก็มารับนางเอกฟันสวยไปส่งที่สนามบิน แต่ก็สายเกินไปเที่ยวบินเที่ยวสุดท้ายได้ไปแล้ว และสนามบินก็ปิดแล้วนั่นเอง ทำให้นางเอกหน้าสวยเซ็งกันเลยทีเดียว ก็ต้องจำใจกลับเข้าหมู่บ้านไปก่อน ตัดภาพต่อมาณโรงไฟฟ้าของหมู่บ้านลุงอ้วนที่เป็นคนดูแลอยู่ได้ยินเสียงอะไรบางอย่าง เลยเดินออกมาสำรวจดู ทันใดนั้นลุงอ้วนก็โดนพวกผีปอบโจมตีรุมถึงเลือดสาดกันเลยทีเดียว ต่อมาที่บาร์แห่งหนึ่งชายแปลกหน้าคนหนึ่งเข้ามาสั่งเมนูอาหารอยากกินสเต็กเนื้อดิบ แต่คนขายบอกว่าไม่มีทำให้ชายแปลกหน้าจะเข้ามาทำร้ายคนขายทำให้พระเอกหน้าหล่อกับนางเอกฟันสวยเข้ามาจับกุมชายแปลกหน้าไปขังคุกที่สถานีตำรวจ ขณะนั้นเองสัญญาณอินเทอร์เน็ตและโทรศัพท์ก็ขัดข้องไม่มีสัญญาณ ชายแปลกหน้าขู่ให้กลัวกำลังมีบางอย่างมาที่นี่พวกแกเตรียมตัวตายหาให้หมด ทันใดนั้นไฟฟ้าก็ดับทั้งหมู่บ้าน ตัดภาพต่อมาพระเอกหน้าหล่อก็ได้มาสำรวจที่โรงไฟฟ้าของหมู่บ้าน แต่สิ่งที่ได้เจอสุดสยองคือคราบเลือด และหัวลุงอ้วนที่ถูกพวกผีปอบฆ่าเสียบประจานอีเหี้ยอย่างหลอน พระเอกหน้าหล่อรีบขับรถไปประกาศแจ้งให้ลูกบ้านรีบเข้าไปอยู่แต่ในบ้าน ตัดภาพต่อมาณบ้านสองผัวเมียคู่หนึ่งเหมือนกำลังมีปัญหาชีวิตที่ต้องเคลียร์กันอยู่ แต่ทันใดนั้นมันก็มีตัวเหี้ยอะไร ไม่รู้พุ่งมาจากหน้าต่างอย่างรวดเร็ว แล้วก็ลากผู้หญิงที่อยู่ในครัวออกไปผัวได้ยินเสียงก็รีบวิ่งถือปืนออกมาช่วยแต่เมียของเขาโดนลากเข้าไปในใต้ถุนบ้าน ผัวก็พยายามฉุดรั้งเมียเอาไว้ แต่โดนมันข่วนหน้าแล้วก็ลากเมียของเขาเข้าไปใต้ถุนเลย ตัดภาพต่อมาที่สถานีตำรวจชายแปลกหน้าที่อยู่ในคุกพยายามพูดปั่นประสาทให้กลัว ชายวัยรุ่นคนหนึ่งซึ่งเป็นน้องของพระเอกหน้าหล่อบอกให้ชายแปลกหน้าหุบปากแล้วเอาตัวเดินหมากรุกขว้างใส่ ชายแปลกหน้าเลยบอกว่าเดี๋ยวกูจะเอาหมากรุกที่มึงขว้างมานี่มาหักแล้วมาสะเดาะกุญแจออกไป ทำให้น้องชายพระเอกหน้าหล่อรีบวิ่งไปเก็บแต่ทันใดนั้นชายแปลกหน้าก็คว้าน้องพระเอกไปล็อกติดกับกรงขังทันใดนั่นเอง เสียงปืนก็ดังขึ้นปัง กระสุนผ่านร่างชายแปลกหน้ากระเด็นไม่ใช่ใครที่ไหนเป็นพระเอกหน้าหล่อนั่นเองที่มาช่วยน้องของเขาไว้ได้จากนั้นก็ไปจับชายแปลกหน้าใส่แม่กุญแจล็อกกับกรงขังไว้จากนั้นพระเอกหน้าหล่อก็เคนอถามชายแปลกหน้าว่ามึงพาใครมาที่นี่ชายแปลกหน้าก็บอกว่าพวกมึงตายหากันหมดแน่พร้อมอ้าปากโชว์กลิ่นอันเข้มข้นใส่ต่อมาพระเอกหน้าหล่อกับนางเอกฟันสวยก็ได้ขับรถออกมาขณะที่พวกเขาขับรถอยู่นั้นก็จอดลงมาดูว่ามีอะไรกำลังมุ่งหน้ามาหาพวกเขา นางเอกฟันสวยเอากล้องส่องทางไกลดูพอเห็นเท่านั้นแหละก็บอกพระเอกหน้าหล่อว่าผัวขามึงรีบขึ้นด่วนนางเอกฟันสวยรีบสับเกียร์ถอยกลับรถอย่างไวแล้วเหยียบคันเร่งสุดตีนแต่อีเหี้ยมันวิ่งไวค่ะวิ่งทันขึ้นมาเกาะบนหลังคารถได้เฉย มันพยายามทุบหลังคาเพื่อจะเข้ามาในรถค่ะพระเอกหน้าหล่อเลยยิงเสยทะลุไปโดนแต่มันไม่ตายค่ะ นางเอกฟันสวยเลยเบรกกระทันหันสลัดมันหลุดตกจากรถได้จากนั้นก็ขับหนีได้ในที่สุดพระเอกหน้าหล่อกับนางเอกฟันสวยได้ขับรถกลับเข้ามาในหมู่บ้านอีกครั้งแต่ตอนนี้ในหมู่บ้านโดนโจมตีพอกลับมาที่สถานีตำรวจเห็นคราบเลือดนองเต็มแล้วน้องชายกับป้าอีกคนได้หายไปแล้วแต่เหลือชายแปลกหน้าอีกคนที่ยังอยู่ในห้องขังยังไม่ตายชายแปลกหน้าพร่ำเพ้อว่า พวกเขาไม่เอากูไปด้วย คือชายคนนี้อยากโดนกัดเป็นปอบให้ข้าวแกงด้วยแต่พวกปอบมันไม่เอาชายแปลกหน้าคนนี้เป็นคนนำพาพวกปอบมานั่นเองพวกนี้คือแก๊งผีปอบที่มาบุกหมู่บ้านนี้นั่นเองกะว่าจะมากินบุฟเฟ่หม้อใหญ่ตอนนี้คนที่เหลือได้มารวมตัวกันในบาร์แห่งหนึ่งตัดภาพมาที่บ้านหลังหนึ่งกำลังต่อสู้กับปอบแต่สุดท้ายก็โดนฆ่าเอาไปแดกจากนั้นพวกปอบมันก็คำรามโชว์แสนยานุภาพตอนนี้หมู่บ้านเกิดความโกลาหลผู้คนในหมู่บ้านโดนพวกปอบไล่ฆ่าเอาไปแดกตอนนี้พระเอกหน้าหล่อกับนางเอกฟันสวยก็ได้มารวมตัวกับคนที่เหลือและได้เห็นน้องชายตัวเองยังไม่ตายหนีออกมาได้แต่ป้าอีกคนไม่รอดและพวกเขาได้วางแผนหาที่ซ่อนยังบ้านแห่งหนึ่งที่มีห้องหลังคาซ่อนอยู่ซึ่งพระเอกหน้าหล่อจะออกไปล่อแล้วให้คนที่เหลือรีบวิ่งออกไปยังบ้านแห่งนั้นต่อมาพระเอกหน้าหล่อกับนางเอกฟันสวยก็ขับรถออกมาล่อเพื่อเบี่ยงเบนความสนใจพวกผีปอบเพื่อให้ทุกคนหนีแต่อีสัตว์ผีปอบแรงเยอะชิบหาย มันวิ่งมายกท้ายรถแล้วพลิกรถให้คว่ำ พระเอกหน้าหล่อกับนางเอกฟันสวยเลยติดอยู่ในรถแต่ทันใดนั้นก็มีรถแทรกเตอร์มาช่วยได้ทันเป็นลุงเคราที่ขับมาตะบันพวกผีปอบเลือดสาดกระจุยกันเลยทีเดียวแล้วก็พาพระเอกหน้าหล่อกับนางเอกฟันสวยที่สับตีนหมาวิ่งขึ้นรถหนีได้ทันจากนั้นพวกเขาได้ไปยังบ้านที่นัดหมายตามแผนเพื่อไปซ่อนตัวที่ห้องใต้หลังคาพอเปิดประตูออกมาก็ตะเอค่ะเจอพวกที่เหลือหนีมาหลบก่อนหน้า ตอนนี้ทุกคนมาซ่อนตัวกันอยู่ที่ห้องใต้หลังคาและได้คุยกันว่ามันเป็นตัวเหี้ยอะไรยิงก็ตายพวกมันเหมือนหรือพวกมันกลัวแสงแดดเพราะเห็นมันตัดไฟทั้งหมู่บ้านหมด เลยออกอุบายว่าจะไปที่บ้านป้าคนหนึ่งเขามีแสง UV เอาไว้ช่วยเพาะปลูกเอามาใช้ต่อสู้กับพวกผีปอบตัดภาพต่อมาที่สถานีตำรวจพวกผีปอบมันก็มาหาชายแปลกหน้าแล้วก็ฆ่าทิ้งซะเพราะเห็นว่าหมดประโยชน์แล้ว7 วันต่อมามีหญิงคนหนึ่งกำลังเดินอยู่กลางถนนเพื่อขอความช่วยเหลือตอนแรกนางเอกฟันสวยจะออกไปช่วยแต่คนอื่นๆได้ทักท้วงไว้ว่ามันอาจเป็นกับดักนั่นไงมันเป็นกับดักจริงๆเพราะไอ้พวกผีปอบมันเลี้ยงเหยื่อไว้เพื่อเอาไว้ล่อคนอื่นๆให้ออกมาตัดภาพต่อมาพระเอกหน้าหล่อกำลังวิ่งออกมาเพื่อช่วยชายคนหนึ่งที่แอบซ่อนอยู่ใต้ถุนบ้านระหว่างนั้นพวกผีปอบก็กำลังเล่นสนุกกับเหยื่อพระเอกหน้าหล่อก็ได้แอบมองเธออยู่นะจ๊ะจากนั้นพระเอกหน้าหล่อก็หาจังหวะได้วิ่งเข้าไปช่วยแต่พอเงยหน้าขึ้นมาอีเหี้ยมันกลายเป็นผีปอบไปแล้วและกำลังจะเข้ามาโจมตีพระเอกหน้าหล่อผีปอบถลาเข้ามาโจมตีพระเอกหน้าหล่อที่กำลังชักปืนขึ้นมาจะยิงแต่ก็ทำปืนร่วงตกแต่ทันใดนั้นผู้กำกับได้วางขวานไว้ใกล้มือพระเอกหน้าหล่อพอดีเลยคว้ามันมาสับเข้าที่คอผีปอบเลือดสาดคอขาดตายคาชิงช้าไปเลยต่อมาพระเอกหน้าหล่อก็รีบวิ่งกลับมายังที่ซ่อนตัดภาพต่อมาไอ้หัวหน้าผีปอบมันก็มาเจอซากศพที่พระเอกได้ฆ่าไว้ ทำให้พวกมันรู้ว่ายังมีคนที่เหลือรอดชีวิตอยู่ตอนนี้พระเอกหน้าหล่อก็ได้กลับมานอนพักที่ห้องใต้หลังคาขณะเดียวกันนั้นนางเอกฟันสวยก็ได้เฝ้าเวรอยู่ ทันใดนั้นลุงอัลไซเมอร์ก็ได้ แอบลุกมาเปิดประตูห้องใต้หลังคาดอดออกไปข้างนอกแต่นางเอกและลูกชายของเขาเห็นพอดีเลยรีบเข้าไปห้ามไม่ให้ออกไป จากนั้นลุงอัลไซเมอร์เลยขอเข้าห้องน้ำก่อนแต่หารู้ไม่มันเป็นอุบายของลุงอัลไซเมอร์แอบออกไปจากหน้าต่างห้องน้ำนั่นเอง นางเอกก็พยายามห้ามลูกชายไม่ให้ออกไปแต่เขาดื้อและเหวี่ยงนางเอกไปกระแทกขอบโต๊ะจนเสียวเอ้ยจนสลบแล้วก็วิ่งไปตามหาพ่อของเขาพระเอกก็ได้ยินเสียงจึงรีบออกไปก็เจอนางเอกสลบอยู่ทันใดนั้นก็มีผีปอบหัวโล้นเข้ามาค้นหาเหยื่อ พระเอกหน้าหล่อกับนางเอกฟันสวยก็รีบเข้าไปแอบขณะที่กำลังจะหาตัวทั้งสองเจอนั้นผีปอบมันก็ได้ยินเสียงคนตะโกนมาจากด้านนอกมาเลยเดินออกไปทั้งสองเลยรอดหวุดหวิดคนที่ตะโกนเป็นคนที่กำลังตามหาพ่ออัลไซเมอร์ที่หนีออกมานั่นเอง ตะโกนแบบนี้ก็ไม่เหลือซีคาโดนงาบเอาไปแดกต่อมาทุกคนที่รอดก็ฉวยโอกาสย้ายที่ตอนพายุหิมะเข้าพวกเขามาที่ร้านขายของชำซึ่งมีเสบียงอาหารของใช้จำเป็นที่ต้องการแต่ขณะที่กำลังตุนเสบียงอยู่นั้นก็ไปเจอกับผีปอบเด็กกำลังแดกคนอยู่ พอหันมาเจอพวกเขาก็วิ่งเข้าใส่ทุกคนเลยรีบช่วยกันจับไว้จากนั้นก็เอาขวานฟันคอตายหาเลยเป็นน้องชายของพระเอกนั่นเองที่ฟัน เขาก็รู้สึกผิดที่ฆ่าเด็ก พี่ชายเลยมาปลอบว่ามันจำเป็น ผ่านไป 18 วันแล้ว ตอนนี้คนที่เหลือรอดวางแผนที่จะย้ายที่อีกครั้ง โดยพระเอกหน้าหล่อวางแผนที่จะวิ่งออกไปล่อเบี่ยงเบนความสนใจแล้วให้ทุกคนย้ายไปที่สถานีตำรวจ แล้วตัวพระเอกเองจะวิ่งไปบ้านป้าที่เขามีแสง UV เอาไว้เพาะปลูกมาลองส่องใส่พวกผีปอบว่าจะได้ผลหรือไม่ ซึ่งก่อนทำตามแผนพระเอกหน้าหล่อกับนางเอกฟันสวยก็อาลัยอาวรณ์นางเอกส่งสายตาด้วยความห่วงใยว่าผัวฉันกำลังจะเสียสละออกไปเสี่ยงชีวิต จากนั้นพระเอกก็วิ่งตะโกนออกมาล่อให้พวกผีปอบวิ่งตาม ทำให้คนที่เหลือมีโอกาสหนีออกมา ระหว่างที่เดินออกมานั้นคนสุดท้ายของกลุ่มโดนผีปอบกระโดดมาจากหลังคาโดนงับเอาไปแดก คนที่เหลือก็สับตีนหมาวิ่งหนี ตัดภาพต่อมาพระเอกก็ได้วิ่งมาถึงบ้านป้าที่มีแสง UV โดยที่มาสตาร์ทเครื่องปั่นไฟก่อนจากนั้นไปยกตัวฉายแสง UV ออกมารอดักพวกผีปอบ ตอนนี้พวกผีปอบมันได้มาล้อมไว้หมดแล้ว ผีปอบสาวขออาสาเข้าไปแดกพระเอกหน้าหล่อ จากนั้นผีปอบสาวก็วิ่งเปิดประตูเข้าไปทันใดนั้น พระเอกหน้าหล่อก็ได้ฉายแสงความหล่อใสเอ้ยหมายถึงแสง UV เข้าไปเต็มคาราเบล จะไปเหลือเหรอคะ ก็หน้าแหกไปสิคะอีดอก เผาไม่จนเกรียม ตัดภาพต่อมาตอนนี้คนที่เหลือก็ได้มาถึงสถานีตำรวจแล้ว และศพชายแปลกหน้าก็ถูกลากหายไป น่าจะโดนเอาไปแดกแล้วค่ะ ตัดภาพมาที่พระเอกหน้าหล่อหลังจากที่ส่องไฟใส่ UV แล้วก็โดนพวกผีปอบตัดไฟมันจะฉลาดไปไหน พระเอกเลยวิ่งสับตีนหมาออกมาทางหลังบ้านหอบแดกกันเลยทีเดียว พระเอกได้วอไปบอกว่าแสง UV มันใช้ได้ผลลุงเคราเลยขอรับหน้าที่ต่อโดยที่เขาจะเอารถแท็กเตอร์ขับออกมาล่อพวกมัน ตัดภาพมาที่ผีปอบสาวที่โดนแสง UV ก็ไม่รอดตายหาในที่สุด หัวหน้าผีปอบที่เป็นผัวของเธอก็ได้ทำการอำลาอะไร RIP กันไป ตัดภาพต่อมาตอนนี้ลุงเคราก็ได้เอาแท็กเตอร์ขับออกมาตะบันพวกผีปอบไล่ชนบทปั่นอย่างเมามัน แถมไม่พอยังมีไอเทมเสริมลุงเคราซัดลูกซองใส่ไปอีกดอกเอาซะหัวหายกระจุยเลยทีเดียว ฉากนี้ต้องดู มันพยาค่ะ ต่อมาผีปอบกระโดดมาเกาะหน้ารถลุงเคราเบรกกระชากสลัดหลุดไปโดนเครื่องปั่นแล้วเย็ดซ้ำอีกที แม่งไอ้พวกผีปอบมันก็เยอะจัดวิ่งไล่ตามไม่ลดละ ระหว่างทางลุงเคราก็ใช้ลูกซองยิงกระหน่ำตัวที่วิ่งเข้ามาหา มีตัวที่โดดมาจากบนหลังคามาเกาะที่หน้ารถลุงเคราก็ซัดลูกซองร่างกระเด็นไปโดนเครื่องปั่นเละอีกตัว ฉากนี้ต้องไปดูโคตรมันเลยค่ะ ตอนนี้พวกผีปอบมันไปตามวิ่งไล่ลุงเคราทำให้พระเอกสบโอกาสหนีได้ ตัดภาพมาที่ลุงเคราอีกครั้ง ตอนนี้ลุงแกขับรถพุ่งชนเข้าไปในร้าน พวกผีปอบมันก็ตามมา แต่ลุงเคราไม่จนมุมให้พวกมันแดกเลยคว้าไดนาไมต์มาจุด งานนี้มีพลีชีพแน่ค่ะ พวกผีปอบมันก็เข้ามาเพื่อจะแดกลุงเครา ลุงเคราจุดไดนาไมต์รอ เข้ามาดีไอสัตว์ ไม่ได้แดกกูหรอก จากนั้นก็จุดไดนาไมต์ทั้งกล่อง เต็มคาราเบลสิคะงานนี้ บึ้มเป็นโกโก้ครันช์เลย ทั้งร้าน พระเอกหน้าหล่อถึงกับเศร้าที่ลุงแกเสียสละชีวิตเพื่อช่วยเหลือเขาและเดินกลับมาแบบซึมๆ ตอนนี้เหลือคนรอดชีวิตเพียง6คน แต่ชายคนหนึ่งก็บอกว่าเดี๋ยวก็เหลือ5คน เพราะเขาโดนเด็กกัดตอนอยู่ร้านขายของชำจากนั้นเขาก็ขอให้พระเอกฆ่าเขาซะจากนั้นก็ได้เดินเข้าไปที่ห้องหนึ่ง ซึ่งคนที่เหลือต่างเศร้าใจสุดท้ายชายผู้ติดเชื้อผีปอบก็ได้ทำการการุณฆ่าตัวเองจบชีวิตในที่สุด ทุกคนที่เหลือต่างหดหู่ ต่อมาก็มีแสงไฟเหมือนส่งสัญญาณ SOS ขอความช่วยเหลือพระเอกหน้าหล่อกับนางเอกฟันสวยก็ได้เข้าไปช่วยและได้ไปเจอชายคนหนึ่ง ซึ่งเป็นเพื่อนร่วมงานของพระเอกหน้าหล่อที่ยังรอดชีวิตอยู่ แต่ก็เห็นมีสองศพบนเตียงที่คลุมผ้าไว้อยู่นั่นเป็นลูกเมียของเขา ซึ่งเขาได้ทำการฆ่าเอง ซึ่งพวกเขาตัดสินใจตกลงจะฆ่าตัวตายหมู่ แต่ปืนดันมาขัดลำกล้องตอนที่เหลือเขาคนสุดท้ายจะยิงตัวเองตาย เขาจึงเสียใจมาก จากนั้นก็พากันหนีออกมา ระหว่างทางต้องรีบซ่อนตัวเหมือนมีใครมา แต่เป็นเด็กที่ยังรอดชีวิตอยู่ที่มีเลือดอาบเต็มตัว นางเอกฟันสวยจึงรีบออกไปช่วยโดยไม่คิดชีวิต แต่คล้อยหลังไปนิดเดียวผีปอบมันก็ตามมาติดๆ จากนั้นพระเอกหน้าหล่อก็บอกให้แยกกันหนีเดี๋ยว เขาจะเป็นคนล่อมันเอง นางเอกกับเด็กก็ได้หนีไปอีกทาง พระเอกก็สับตีนหมาหนีล่อไปอีกทาง ส่วนเพื่อนพระเอกก็หนีแยกกันไป ทันใดนั้นผีปอบหัวโล้นมันก็มาเจอเพื่อนพระเอกพอดี แต่มันยังแอบอยู่มันยังไม่แดกเหมือนจะปล่อยให้เพื่อนพระเอกไปรวมกลุ่มกับคนที่เหลือแล้วมันค่อยสะกดรอยตามนั่นเอง ต่อมาพระเอกหน้าหล่อก็หนีมาได้แล้วแอบเข้าไปตามท่อทะลุเข้าไปในโรงงานแห่งหนึ่ง ซึ่งไปเจอกับคนที่เหลือรอดอยู่ ตัดภาพมาที่เพื่อนพระเอกตอนนี้มันก็ได้ตามมาเช่นกัน ซึ่งผีปอบมันก็ได้สะกดรอยตามมาด้วย พอเข้ามาในโรงงานเพื่อนพระเอกมันก็โดนผีปอบที่ตามมากระโดดมาแดกในที่สุด ทำให้กลุ่มของพระเอกได้ยินเสียงโหยหวน ตอนนี้ผีปอบมันก็ได้ไซซอกคออย่างเมามัน ขณะนั้นพระเอกหน้าหล่อก็วิ่งเข้ามาเอาขวานจามเข้าไปที่หลังผีปอบหนึ่งที ผีปอบก็หันมาฮั่นแน่ ลาบเลือดเต็มปากแบบไม่สะทกสะท้าน ผีปอบก็มอนยันหลักใส่พระเอกหน้าหล่อไปหนึ่งทีเอาสงายเงิบเลย คนที่เหลือพยายามเข้ามารุมช่วยแต่แม่งมึงก็แข็งแกร่งเกินอีผีปอบเหี้ยไม่มีใครเอามันอยู่ จากนั้นไอ้ผีปอบมันก็พุ่งตรงไปเล่นงานพระเอก แต่เพื่อนพระเอกก็ได้พุ่งเข้ามาช่วยผลักไอ้ผีปอบตกลงไปในเครื่องบดเศษเหล็กเละสิคะ แต่จังหวะนั้นมือของเพื่อนพระเอกก็ดันซวย โดนเครื่องบดเหล็กกินไปด้วย คือฉากนี้ร้องโหยหวนด้วยความเจ็บปวดได้สยองโคตรๆเลยค่ะ ทันใดนั้นเพื่อนพระเอกที่โดนกัดเริ่มจะกลายร่าง พระเอกไม่รอช้าคว้าขวานมาจามคอ เพื่อนของเขาแบบจำใจทำ ต้องบอกเลยว่าฉากนี้โหดมาก ไม่สามารถเปิดเผยให้ดูแบบเต็มได้ ขอเซ็นเซอร์ค่ะ คือมันสมจริงจนเหมือนจริงมาก คอหลุดออกจากบ่าและเลือดสาดเต็มพื้นอีเหี้ยสยองจริงค่ะฉากนี้ ว่าแต่อีขวานเล่มนี้มึงมาเด่นจะครึ่งค่อนเรื่องเลยนะ พระเอกก็ได้แต่เศร้า แต่ก็เพราะมันจำเป็นต้องทำ ต่อมาคนที่เหลือก็มารอฉลอง เพราะเป็นวันสุดท้ายก่อนที่พระอาทิตย์จะขึ้นมาอีกครั้ง ในรอบ 30 วันที่ผ่านมา เพราะพวกผีปอบมันกลัวแดดค่ะ ตัดภาพต่อมาพระเอกก็พยายามวอติดต่อนางเอกที่หนีแยกกันไปก่อนหน้า สุดท้ายก็ติดต่อได้สำเร็จนางเอกกับเด็กแอบไปซ่อนตัวอยู่ใต้ท้องรถออกไปไหนไม่ได้ เพราะพวกผีปอบมันป้วนเปี้ยนแถวนี้นั่นเอง คืนสุดท้ายก่อนพระอาทิตย์จะขึ้นพวกผีปอบมันทำลายหลักฐาน โดยการปล่อยน้ำมันจากโรงกลั่นราดทั่วหมู่บ้านแล้วก็จุดไฟเผา แล้วพวกมันก็จะไปกินบุฟเฟ่ต่อในหมู่บ้านถัดไป พระเอกหน้าหล่อเห็นท่าไม่ดีแน่เพราะถ้าไม่ไปช่วยนางเอกและเด็กออกมาจากรถ ถ้าไม่ถูกไฟคลอกตายก็หนาวตายก่อนแน่ๆ อย่ากระนั้นเลยพระเอกหน้าหล่อเลยเสียสละตัวเอง โดยเอาเข็มฉีดยามาดูดเลือดเชื้อผีปอบเพื่อมาฉีดใส่ตัวเอง เพราะถ้าสู้แบบคนสู้มันไม่ได้แน่ต้องกลายร่างเหมือนพวกมันถึงจะสู้มันได้ พระเอกหน้าหล่อได้ล่ำลาน้องชายตัวเอง ซึ่งน้องชายก็รู้ดีว่าจะเกิดอะไรขึ้นหลังจากนี้ได้แต่ทำใจยอมรับว่าจะเสียพี่ชายตัวเองไป จากนั้นพระเอกก็ฉีดเลือดเข้าเส้นและเริ่มมีอาการกลายร่าง ต่อมาพระเอกหน้าหล่อก็ได้ออกมาเผชิญหน้ากับพวกผีปอบ พระเอกหน้าหล่อได้เข้ามาใส่เดี่ยวกับหัวหน้าแก๊งผีปอบ แต่ก็ยังสู้ไม่ได้ดีนัก เพราะยังไม่ได้กลายร่างเต็มตัว จังหวะที่ล้มลงนั้น พระเอกก็ได้ตะโกนบอกนางเอกให้รีบหนีออกมา นางเอกรีบฉวยโอกาสพาเด็กหนีออกมาจากใต้ท้องรถ หัวหน้าแก๊งผีปอบจับหัวพระเอกขึ้นมา ถึงกับตกใจอ้าวอีเหี้ยจะกลายร่างเป็นพวกกูเต็มขั้นแล้วนี่หว่า ตบพระเอกร่วงไปอีกหนึ่งดอก ตอนนี้พระเอกเริ่มกลายร่างเต็มขั้นแล้ว ทันใดนั้นพระเอกก็ได้ลุกขึ้นมาวิ่งไปซัดด้วยหมัด เทพเจ้าดาวเหนือทะลวงกบาลหัวหน้าแก๊งผีปอบตายห่า คือแบบว่าเอียงว่าตายง่ายแท้ สงสัยผู้กำกับอยากจบงานละ ไอ้พวกลูกสมุนกระจอกที่เหลือถึงกับเหวอแดกอ้าวลูกพี่กูไปซะแล้ว พระเอกได้ขู่ฟ่อใส่พวกลูกกระจอก มึงเข้ามาดิไอ้สัตว์ แต่ไอ้พวกลูกสมุนกระจอกมันไม่กล้าจ้า ค่อยๆถอยหนีออกไป ตอนนี้ก็มาถึงตอนรุ่งสางแล้วพระอาทิตย์เริ่มขึ้นแสงแรกของวัน หมู่บ้านโดนเผาชีพหายไปหมดแล้ว นางเอกกับเด็กรอด นางเอกฟันสวยได้เห็นสภาพของพระเอกหน้าหล่อตอนนี้กลายร่างไปแล้ว เธอเสียใจมาก เพราะเธอกำลังจะเสียคนรักของเธอไป ผัวของฉันกำลังจะจากไป ผู้คนในหมู่บ้านที่เหลือรอดได้ทยอยออกมาจากที่ซ่อน จากนั้นทั้งสองก็มานั่งดูอาทิตย์ขึ้นเป็นครั้งสุดท้ายเมื่อพระเอกโดนแสงแรกของพระอาทิตย์เริ่มมีอาการไม่ค่อยสู้ดี ทั้งสองจูบลากันเป็นครั้งสุดท้าย แล้วในที่สุดเมื่อแสงพระอาทิตย์สาดส่องขึ้นมาก็ได้แผดเผาร่างของพระเอกตายในอ้อมกอดของนางเอกอย่างสุดเศร้า เป็นพระอาทิตย์ที่สวยงามแต่แฝงไปด้วยความเจ็บปวดของการจากลาของคนรัก สายตาของนางเอกเต็มไปด้วยความแค้น ไอ้พวกผีปอบมึงมาทำผัวสุดหล่อของกู แล้วหนังก็ตัดจบค่ะ เรื่องนี้มีต่อภาค 2 นะคะ คือภาค 2 นางเอกจะไปตามล้างแค้นให้ผัวเธอค่ะ แต่ดิฉันดูทั้งสองภาคแล้วรู้สึกว่าภาค 1ทำมาดีกว่าเข้มข้นกว่าค่ะ ส่วนภาค 2 เหมือนแค่มาเก็บงานที่เหลือไม่เท่าไหร่ ถ้าใครอยากให้รีวิวภาค 2 ก็คอมเมนต์บอกนะคะ
Let's go! I need time to deal, the pain makes it real. I don't wanna feel, I just wanna kill the bad thoughts and steal a good thought and meal. I'm just lost, I feel, I'm just lost, I feel. I need time to heal, I can't steer the wheel, 'cause this drive it kills, and it gives me chills. A nice road it feels, I slip off and peel and crash all the steel. Will I ever heal?
I can't move on till I let go. I feel so lost, never at home. Need to be strong, every breath hold. 'Cause I can't move on till I let go. I can't move on till I let go. I feel so lost, never at home. Need to be strong, every breath hold. 'Cause I can't move on till I let go.
I can't move on till I let go. I feel so lost, never at home. Need to be strong, every breath hold. 'Cause I can't move on till I let go. I can't move on till I let go. I feel so lost, never at home. Need to be strong, every breath hold.